สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักชาววันจันทร์ค่ะ 21-31 มกราคมค่ะ มาดูกันนะคะว่าความรักของคุณ 10 วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ 10 วันสุดท้ายของเดือนแล้วค่ะ ว้าวโอเคค่ะเรามองว่าชาววันจันทร์ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากเปลี่ยนความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ คือ จากคิดถึงแต่เรื่องของความรักจากคิดถึงแต่เรื่องของการเวลาที่ผ่านมาว่าทำไมว่ามันสูญเสียไปละมันสูญสิ้นไปละแล้วทำไมมันไม่เป็นไปดังความที่คุณตั้งใจไว้วาดหวังไว้นะคะ เห็นว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะในเรื่องของความคิดอะคุณเริ่มมองหาความสุขให้กับตัวเองแล้วค่ะแล้วเริ่มวางอนาคตให้กับตัวเองด้วยในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะนี่คือมองเห็น คือลักษณะที่ว่าหนึ่ง คุณจะมองว่าคุณระแวดระวังไหมเรามองว่าคุณไม่ใช่ระแวดระวังเราหมดจะมองว่าคุณเหมือนกับว่าคุณ คิดไตร่ตรองแล้วนะคะใช้ความคิดไตร่ตรองในโลกความเป็นจริงละใน เขาเรียกว่า ในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะว่าคุณสมควรแล้วที่จะถึงการเวลาที่จะมองอนาคตมองความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็มองความสุขเพื่อตัวเองบ้างแล้วนะคะนี่คือเรื่องราวของชาววันจันทร์นะ ขอดูหน่อยค่ะคืออะไรนะคะแป๊บนึง ว้าว อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง คุณพอละ ความรักล้มเหลวละไม่ไหวละคือไม่สามารถไปต่อได้ละนะคะแล้วก็ตรงนี้มันคือมันอยู่ในใจคุณมานานละมันสะสมมาจนแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ไหวจะเคลียร์นะคะบอกว่ามันไม่ไหวจะเคลียร์ก็กลับกลายเป็นว่าเริ่มมองหาความสุขเข้าหาตัวเองเริ่มมองอนาคตเริ่มวางอนาคตวางแบบแผนให้กับตัวเองในวันข้างหน้าแล้วนี่คือปัจจุบันเหตุการณ์ของคุณนะคะมาดูฝั่งเขาบ้างดีกว่าค่ะนะคะคนที่ทำร้ายจิตใจนั่นแหละ ใช่หรือเปล่าไม่ทราบนะอาจจะสลับกันก็เป็นไปได้ มาดูกันนะคะว่าคนที่คุณคิดถึงอยู่หรือคุณที่มอบใจให้เขาไปอ่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่เจ็บได้ยังไงเทไปซะดื้อๆไม่เหลียวแลเลย หาความสุขมองหาความสุขให้กับตัวเองเช่นกันค่ะมองหาความสุขแล้วมองหาความ perfect ให้กับตัวเองด้วยนะคะมองหาทุกสิ่งทุกอย่างคือ เรียกว่าอะไรดีคือเขามีความสุขวันข้างหน้าที่เขาจะเลือกเป็นดีกว่าเพราะว่าเขาคิดว่าอยู่กับคุณแล้วหรืออะไรก็แล้วก็ตามทำไมมันไม่เคยลงเอยกันด้วยดีเลยอะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะมีแต่เรื่องการเอาชนะซึ่งกันและกันมีแต่เรื่องของความคิดเห็นแตกต่างกันต่อให้คุณไม่ได้เอาชนะกันก็คือมันมีแต่เรื่องของความไม่ ความไม่เข้ากันนั่นเองนะคะทำให้เขาเทคุณไปน่ะ ไปมีเป้าหมายใหม่นะเรามองว่าเขามีเป้าหมายใหม่มีทางเดินของชีวิตมีความสุขของตัวเองที่เขาจะเลือกเป็นโดยที่เหลียวแลมาดูคุณไหมมองว่าไม่ได้เหลียวแลคุณดูคุณเลยค่ะนะคะทิ้งให้คุณเจ็บอ่ะ มันขึ้นมาว่าเจ็บขนาดว่าแย่แย่แย่มากๆนะคะ ขอดูหน่อยเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะหาความสุขแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขานั่นเองนี่คือเหตุการณ์ที่เขาเลือกเดินนะคะทางเดินที่เขาเลือกทางเดินที่เขาใฝ่ฝันแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แล้วก็จะเริ่มต้นใหม่อยากหาความสุขเขาหาตัวเองแล้วเขาคิดว่า กับคุณทำไมความสุขไม่ค่อยค้นพบไม่ค่อยเจอมีแต่ปัญหาคือ หนทางข้างหน้าเขาอะมีความสุขแล้วทำไมเขาจะไม่เลือกเดินนี่คือเหตุการณ์ของเขาปัจจุบันนี้นะคะ เทไปแบบ ไม่เหลียวหลังอะเรามองว่าไม่เหลียวหลังเลยดีกว่านะคะ ด้วยหนึ่งด้วยอารมณ์เป็นที่ตั้งด้วย ไม่ใช่อารมณ์เป็นที่ตั้งอย่างเดียวค่ะ อาจจะเป็นเพราะ ด้วยความรู้สึกที่เขา นึกคิดนะคะเรามองแบบนี้มากกว่าเดี๋ยวมาดูค่ะว่า ความในใจค่ะของชาววันจันทร์ จะสื่ออะไรเขารับรู้บ้างนะคะ คุณบอกว่าต่อไปนี้นะอะไรมันเกิดมันก็เกิดแล้วล่ะคือคุณก็โอเคจะทิ้งปัญหานั้นไว้อะในเมื่อเทไปไม่มีการเหลียวแลไม่มีการมาเคลียร์ปัญหาไม่มีการอะไรคุณก็จะไม่เคลียร์แล้วค่ะนะคะคุณบอกว่าคุณเลือกความถูกต้องให้กับตัวเองดีกว่าเลือกความเหมาะสมให้กับตัวเองดีกว่านะคะคือคุณมองหาอนาคตอันสดใสให้กับตัวเองแล้วอะเพราะมันเหมือนกับว่าคุณจมปักอยู่กับตรงนี้มานานละ ความคิดคุณวิตกกังวลถึงเขามานานพอละอะไรอย่างนั้นนะคะนี่คือความในใจของคุณ มันสื่อออกมาได้รับรู้เลยว่าเหมือนกับเหตุการณ์ตอนนี้ของคุณด้วยนะคะคุณเริ่มมองหาชีวิตใหม่โอกาสใหม่มองหาความชัดเจนมองหาความถูกต้องให้กับตัวเองแล้วก็มองหาความยุติธรรมให้กับตัวเองด้วยนะคะตรงนี้ที่เห็นแต่ในยะหนึ่งในใจของคุณก็แอบแฝงไปด้วยนะคะหนึ่งคุณก็อยากจะรู้ข่าวคราวของเขาบ้างบางคนเราก็ยังเห็นว่าคุณก็ยังคงหลงเหลือความที่ว่า แอบส่องเขานะคะเช็คเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้มันบางห้วงบางอารมณ์มันยังคงหลงเหลือเรามองว่าควันหลงมันยังมีอยู่บ้างแหละที่คิดถึงเขาแต่ด้วยความที่ใจของคุณอ่ะมันเหมือนว่าเข้มแข็งละ ลุกขึ้นละนะคะลุกขึ้นละรู้อยู่ละว่า มันเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยมันคือยากมากที่จะปะติดปะต่อไปในอนาคตได้ยากมากที่จะก้าวไปด้วยกันได้นะคะมันก็เลยทำให้คุณพอสักทีเหอะปัญหาก็ปล่อยไปไม่เคลียร์ไม่อะไรละนะคะหาความถูกต้องหาความชัดเจนหาความเขาเรียกอะไร หาความสุขให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ นี่คือความในใจแล้วเราก็เชื่อว่า ไม่ใช่อะไร เชื่อว่าเรื่องราวตรงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องราวของการของบ่อเกิดมาจากหนึ่งเขาอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาเขาไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณนะคะเขามีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงทำให้ตรงนี้มันเกิดช่องโหว่นะคะเกิดช่องโหว่ระหว่างคุณกับเขา แล้วก็คุณบอกว่าแล้วทำไมล่ะ คุณจะ มีอนาคตใหม่ไม่ได้คุณจะมีตัวเลือกใหม่ไม่ได้คุณจะมีรักครั้งใหม่ไม่ได้ในเมื่อคุณมีโอกาสนะคะแล้วคุณก็บอกว่าคุณจะหาความยุติธรรมให้กับตัวเองนี่คือความในใจของคุณนะคะชาววันจันทร์นะเดี๋ยวมาดูค่ะ ออกมาเหมือนกันแฮะ ออกมาเหมือนกันเลย ปล่อยคุณไปอะค่ะ เจ็บไหมเจ็บเหมือนกันไม่ใช่ไม่เจ็บค่ะแต่เขาชั่งน้ำหนักหัวใจของตัวเองละเขาก็เลือกอนาคตของเขาดีกว่านะคะนี่คือเหตุผลของเขาและความในใจของเขาที่เขาจะสื่อออกมานะยอมเจ็บไหมเรามองว่า ถ้าบอกว่ายอมเจ็บไหมเหรอเรามองว่าต่างคนต่างเจ็บแหละต่างคนต่างเสียใจล่ะต่างคนต่าง มันอย่างว่ามันมีเรื่องราวของความผูกพันนะคะคนคบกันก็ต้องมีความผูกพันเป็นธรรมดาจะให้ลืมภายในวันเดียวมันก็คงไม่ใช่แต่ถ้าจะให้บอกว่าเขาเลือกอยู่กับคุณไหมเขาบอกว่าเขาเลือกจะปล่อยคุณไปเป็นอิสระดีกว่านะคะมันเจ็บทั้งนั้นอยู่ในห้วงทำใจเหมือนกันค่ะแล้วเขาก็เลือกอนาคตของเขาชัดเจนมากด้วยตรงนี้ อนาคตที่เขาจะเลือกเดิน ว้าว จะบอกว่าไงดีอะ เขาย้ำชัดมากเลยนะว่าเขาจะเลือกอนาคตใหม่เขาเลือกคนที่พร้อมเขาเลือกคนที่ลักษณะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือหมายถึงว่าสมเหตุสมผลสมฐานะกันด้วยต้องใช้คำว่าสมฐานะนะคะและเขาก็ ถ้าจะให้บอกว่าความสุขของเขาอ่ะมันอยู่ตรงหน้าความสำเร็จของเขาอยู่ตรงหน้าถ้าตัวเลือกใหม่ของเขาดีกว่าคุณเขาก็จะพร้อมที่มีอนาคตใหม่โดยปล่อยชีวิตของคุณไปอิสระนะคะนี่คือตรงนี้ที่เกิดขึ้นจริงๆตัวเจ็บไหมเรามองว่าเจ็บอะแต่ถ้าทำแบบนี้ คือเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าเขาหาความสุขเขาหาตัวเองนะคะมองความสำเร็จของตัวเองนะคะมองความเจริญก้าวหน้าของตัวเองมาเป็นหลักนี่คือความใน ใจของเขามาดูกันค่ะ ถ้าจะบอกว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณไหมหรอตำแหน่งที่ไพ่ที่ออกมานะมันไม่ได้บอกเลยว่าอยากจะกลับนะคะมันบอกมาว่าคือมองความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวเองมองอนาคตให้กับตัวเองซะมากกว่านะคะ มาดูแนวโน้มค่ะของชาววันจันทร์ค่ะ แต่เราเห็นว่าบางคู่ของชาววันจันทร์นะคะอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าหนึ่งคุณอาจจะเคยหันหน้ามาปรับความเข้าใจหรือเจรจากันแล้วแต่มันเจรจาไม่เป็นผลน่ะ มันเคลียร์กันไม่ลงตัวมันก็เลยต้องปล่อยกันไปอ่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะแนวโน้มของชาววันจันทร์หรืออนาคตอันใกล้นี้เป็นยังไงค่ะ ว้าว โอเคคุณบอกว่า ต่อไปนี้นะ ถ้าไม่มีเขาคุณก็พยายามยืนหยัดด้วยตัวเองให้ได้คุณอยากใช้ห้วงเวลาตรงนี้หรืออนาคตอันใกล้เนี่ยคือคุณอยาก ให้มันเหลือแต่ความว่างเปล่าในความสัมพันธ์นะคะไม่อยากจะไปเสน่หาเขาละไม่อยากจะไปรักเขาละนะคะเพราะว่าหนึ่งปัญหาไหนๆมันก็เกิดมาถึงขั้นนี้แล้วมันไม่สามารถจะเคลียร์กันได้แล้วมันก็ปล่อยดีกว่านะคะแล้ว ไม่อยากจะไปยึดติดเรื่องราวเดิมๆด้วยมองว่าคุณไม่อยากจะยึดติดจริงๆค่ะนะคะอยากหาความสุขเข้าหาตัวเองบ้างแล้วล่ะในเมื่อความยุติธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่คุณอยากอะเรามองว่าคุณอยากได้รับความยุติธรรมบนโลกใบนี้มากกว่าด้วยนะคะบางห้วงบางอารมณ์มองหาว่าเอ้ยทำไมอะที่ผ่านมารักเหลือเกินรักมากมายเสน่หามากมายแต่ตอนนี้ไม่เอาแล้วค่ะอยากได้เหลือแต่ความว่างเปล่าละในเมื่อรักกับคนที่ไม่มีการผูกมัดเลยไม่จริงใจเลยรู้สึกว่าเขาไม่จริงจังกับคุณน่ะคุณรู้สึกแบบนี้นะคะว่า รู้สึกว่า กับคนนี้ทำไมเขาเอาแต่ความสุขเข้าหาตัวเองมันขึ้นมาว่าเอาแต่ความสุขเข้าหาตัวเองนะ มันทำให้ตรงนี้คุณพยายามยืนหยัดด้วยตัวเองอะค่ะว่าวันข้างหน้ายังไงก็ตามถ้าไม่มีเขาแล้ว คุณก็ขอความมั่นคงความชัดเจนให้กับตัวเองขอมีความสุขกับตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็การเงินแล้วชีวิตส่วนตัวด้วยอยากมีโลกส่วนตัวของตัวเองบ้างแล้วล่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะโดยทิ้งปัญหาตรงนี้ไปอ่ะมันเป็นปัญหาที่ผิดหวังในเมื่อผิดหวังแล้วก็ทิ้งไปซะในเมื่อผิดหวังก็ปล่อยให้มันเป็นไปแบบนี้ซะอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะอยากปลดแอกชีวิตของตัวเองอยากปลดแอกหัวใจของตัวเองให้เป็นอิสระสักทีละนี่คือแนวโน้มของชาววันจันทร์นะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งเขาบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไง ว้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ฝั่งเขา เขาไม่รู้เลยว่าอนาคตอ่ะสิ่งที่เขาเลือกกระทำสิ่งที่เขาเลือกหนทางเดินให้กับชีวิตของตัวเองอ่ะสิ่งที่เขาเลือกคนอื่นสิ่งที่เขาเลือกมีตัวเลือกใหม่นะคะเขาไม่รู้หรอกว่าจะทำให้เขาเจ็บไหมจะทำให้เขาเสียใจไหม เหมือนกับว่าชะตาเขาไม่มองไม่เห็นว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่เขาก็จะเลือกแบบนั้นเพราะว่าเขายืนหยัดหนึ่งยืนหยัดบนความสุขของตัวเองมาเป็นหลักนะคะเขาฟ้องมาแบบนี้นะนี่คือแนวโน้มอนาคตอันใกล้ของเขา มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามั่นใจมากๆว่าเขาจะปล่อยชีวิตคุณไปเป็นอิสระจริงๆนะคะโดยที่ตรงนี้ไม่ใช่บอกว่าเขาไม่เจ็บเขาก็เจ็บเขาก็เสียใจ แต่มันเหมือนกับว่า คือ เรียกว่าอะไรอะปล่อยให้มันเสียใจไปทีเดียวอะค่ะนะคะแล้วก็หนึ่งตัวเลือกอนาคตวันข้างหน้าเท่านั้นเองที่เขาจะเลือกเดินคือเขามีอนาคตของเขาชัดเจนมากๆชัดเจนตรงกระทั่งที่ว่าหาความสุขเขาหาตัวเองแล้วมองความสุขของตัวเองมาเป็นหลักนะคะโดยที่ตัวเลือกหรือว่าคนใหม่ที่เขาจะคบหาคนใหม่ที่เขาจะมองนั้น เขาก็ยังไม่รู้หรอกว่า มันจะไปต่อกันขนาดไหนนะคะแต่เขาก็เลือกเดินแบบนั้นที่เขาจะเลือกเป็นด้วย เสียใจ บอกได้คำเดียวว่าเขาก็เสียใจนะคะย้ำออกมาว่าเสียใจย้ำออกมาว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อให้เขาทำให้คุณผิดหวังต่อให้เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจเขาทำให้คุณแบบว่า เหมือนกับล้มเหลวชีวิตรักนะคะแต่ทำไมล่ะ ความสุขที่เขาเลือกอ่ะเขาเลือกให้กับตัวเองไม่ได้เหรอนี่คือแนวโน้มของเขานะคะตัวเลือกใหม่ที่เขาต้องเลือกอนาคตใหม่ที่เขาต้องวางแล้วก็หนทางข้างหน้าที่เขา เหมือนว่าที่เขาตัดสินใจแน่วแน่ละว่าต้องเป็นไปแบบนั้นนะคะถึงแม้ว่ามันจะเจ็บหรือว่ามันจะผิดหวังมันจะไม่โอเคยังไงก็ตามเขาก็จะเลือกเดินของเขานี่คือแนวโน้มฝั่งเขานะคะ ของชาววันจันทร์นะมาดูค่ะ มันเหมือนว่าเขาเอาความสุขในความมั่นคงของตัวเองมาเป็นหลักด้วยล่ะ การเงินด้วยอ่ะมองความสุขของชีวิตในเรื่องของการเงินมากกว่าเรื่องของหัวใจนะดูลักษณะแล้วนะคะ มันไม่ใช่แค่เสียดายโอกาสหรือเสียดายเวลาเก่าๆนะเรามองว่าบางห่วงบางอารมณ์คุณค้านกับใจของตัวเองอะค่ะว่าบางทีอะมันเป็นอะไรที่ว่าเอ้ย มันเคยมีความผูกพันเคยมีเวลานะคะเคยมีเวลาร่วมสร้างอนาคตกันมาน่ะมันก็เลยทำให้คุณบางครั้งคุณอาจจะแค่ว่าเสียดายนะคะอาจจะเหมือนกับว่า รู้เต็มอกอะว่ามันไม่สามารถกลับคืนมาได้ละนะคะแต่คุณก็ยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ว่ามันเป็นนัยยะหัวใจของตัวเองเท่านั้นเองที่คุณยังลืมไม่ลงนะคะ แต่คุณก็มั่นอกมั่นใจตัวเองอย่างหนึ่งตรงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน เหมือนกับว่า มันพอละมันม้วนเดียวจบขอให้คุณลืมให้ได้ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างตรงเนี้ย มันจบสิ้นสักทีขอให้ตัวเองอะหลุดพ้นสักทีนะคะและเขาก็บอกมาชัดเจนว่ามันเป็นอะไรที่บางครั้งคุณก็ไม่ได้ตั้งตัวมากนักหรอกว่าเรื่องตรงนี้ มันจะต้องพังลงในชั่วพริบตานะคะสิ่งที่สร้างกันมาน่ะมันเหมือนกับว่าคุณก่อปราสาททรายอะนะคะ ความรักของคุณมันก่อขึ้นด้วยทรายนะคะพอมันล้มทีเดียวมันก็หายไปเลยตรงนี้ที่เกิดขึ้น เป็นเพราะว่า ความรู้สึกนึกคิดอะ มันมีไม่คุณก็เขานั่นแหละค่ะนะคะมันมีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาแทรกมันมีเรื่องราวของการปิดบังมันมีเรื่องราวของการปันใจทำให้เสียความรู้สึกแล้วก็ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถกลับมาเป็นดังเดิมได้นี่คือเขาบทสรุปให้ชาววันจันทร์นะคะแต่เราก็มองเห็นว่าชาววันจันทร์ คุณก็อยากจะพยายามหาความถูกต้องให้กับตัวเองแล้วอะ คือมองอนาคตให้กับตัวเองบ้างแล้วว่าวันข้างหน้าไม่มีเขาคุณก็ต้องมีความเข้มแข็งอะ คือมีอย่างน้อยๆมีความมั่นคงรองรับชีวิตของตัวเองอะค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ <coughs> คนโสดบ้างนะคะ สองใบเลยค่ะเอามาสองใบก็สองใบคนโสดอยากพักผ่อน เรามองว่าคนโสดคุณอยากพักผ่อนอ่ะเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณโอเคค่ะคุณมีความสุขกับงานกับเงินแล้วล่ะชีวิตงานเงินคุณมั่นคงแล้วมั้งนะคะคุณก็เลยเลือกที่จะอยากพักผ่อนเลือกที่จะ รักษาบาดแผลในใจนะคะแล้วเลือกที่จะมีเป้าหมายให้กับตัวเองมาก มีตัวเลือกให้กับตัวเองบ้างมีคนอื่นเข้าหาตัวเองบ้างนะคะแต่ในย่านึง เราคิดว่าถ้ามีใครเข้าหาคุณตอนนี้จริงๆแล้วแล้วก็คุณยังไม่พร้อมมากกว่าคุณบอกว่าคุณขอพักดีกว่านะคะ ขอเวลานอกอะไรประมาณนั้นขอเวลานอกก่อนเถอะขอพักใจก่อนเถอะขอมีความสุขเรื่องงานเงินก่อนเถอะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกคุณอยากจะจัดการบริหารชีวิตของตัวเองอ่ะ ให้มีความมั่นคงในชีวิตก่อน แล้วก็อยากเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองด้วยนะคะอยากพักผ่อนอยากขอเวลาให้ตัวเองเพื่ออนาคตวันข้างหน้าของตัวเองด้วยนะคะแต่ถ้าบอกว่าคุณปิดกั้นสถานะหัวใจของตัวเองไหมเรามองว่าคุณไม่ได้ปิดกั้นหรอก คุณแค่บอกว่าถ้ามีรักในอนาคต ก็โอเคก็ขอให้เป็นรักที่ดีขอให้เป็นรักที่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องมาเจอคนที่ ไม่ต้องมาเจอคนที่กระล่อนปิ้นป้อนพลิกแพลงนะคะอันนี้สิ่งที่คุณวาดหวังถ้าคุณบอกว่าเจอแบบนั้นคุณขอเลือกอยู่คนเดียวดีกว่าขอพักใจแล้วขอเวลานอกนะปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ ไม่อยากเจอแบบว่าความรักที่มีตัวเลือกนะเอาง่ายๆเลยนะคะแล้วโดยเฉพาะคนที่ถ้าเจอกับคนที่สามารถ ดิ้นเก่งเล่นแร่แปรธาตุเก่งอันนี้คุณบอกคุณไม่เอาคุณเหนื่อยคุณพอละนะคะคุณขอพักใจจริงๆไม่อยากจะเริ่มต้นอะไรตอนนี้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเพิ่งผ่านสนามรบมาแบบมัน กำลังอยู่ในช่วง กำลังรื้อฟื้นดีกว่าเรามองว่ากำลังรื้อฟื้นสภาพจิตใจของคุณกลับมาเป็นดังเดิมให้เป็นคนที่ยืนหยัดแล้วก็แข็งแรงดังเดิมด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่คุณเลือกนะตรงนี้เดี๋ยวมาดูค่ะ แล้วมันมีนัยยะอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าความสำเร็จตรงนี้หรือความสุขตรงนี้คุณเลือกของตัวคุณเองได้นะคะเลือกเองได้โดยเฉพาะเรื่องเลือกของหนึ่ง อยู่แบบโสดๆก็ได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่คุณเลือกอะค่ะ ผิดหวังกับอดีตที่เป็นความรักที่ว่ามันไม่โอเคนะคะเรามองว่าคุณผิดหวังมากกว่าบางคนอะ อดีตเคยมีความรักความสัมพันธ์ที่ เรียกว่าอะไรดีอะ สังคมอะไรรอบข้างรับรู้ผู้ใหญ่รับรู้นะคะครอบครัวรับรู้บางคนถึงขั้นจะแต่งงานกันแล้วด้วยหรือแต่งงานกันแล้วด้วยซ้ำนะคะแต่มันเป็นอะไรที่ว่ามันผิดหวังมันก็เลยต้องเกิดการห่างเหินแต่เราเชื่อว่าตอนนี้ มันเหมือนกับคุณเริ่มมองเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะคะเริ่มแข็งแกร่งเริ่มมั่นใจตัวเองมากขึ้นละ ว่าต่อไปนี้เรื่องของอดีตก็คือเรื่องของอดีตนะคะขอยืนหยัดด้วยตัวของคุณเองซะมากกว่านะ แล้วเราเห็นว่าชาววันจันทร์คุณอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานของคุณอะ บางรู้สึกนึกคิดนะคะอยากจะเรียนรู้อะไรก็ไม่ทราบที่ว่าต่อยอด เหมือนกับว่าคือคุณมองเห็นค่าของตัวเองละว่าคุณจะจริงจังในเรื่องของการงานการเงินละนะคะตรงนี้ที่เห็นอาจจะเป็นเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า อดีตเคยเจอเหตุการณ์ที่ว่ามันย่ำแย่เคยเจอเหตุการณ์ที่คุณเปใจอ่ะเรามองว่าคุณเปใจทุกสิ่งอย่างอ่ะแต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนมาทำไมมันมีแต่ปัญหาทำไมมีเรื่องราวอะไรก็ไม่ทราบที่คุณต้องแบ่งรับแบ่งสู้มาตลอดเวลาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณพอเต็มทนนะคะมองอนาคตให้กับตัวเองจริงๆค่ะ ในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินด้วยนะ แต่ถ้ามีตัวเลือกใหม่เข้ามาเขาบอกว่าตัวคุณเองนั่นแหละก็ขอวันเวลาที่ตัวเองพร้อมก่อนแต่ตอนนี้รู้สึกว่าคุณเหนื่อยขอพักใจชั่วคราวก่อนนะคะ มันเพิ่งพังมาแบบอะ เรามองว่ามันเพิ่งพังด้วยนะบางคู่นะบางคนชาวโสดนะคะ มันเป็นอะไรว่าเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงชีวิตสมัยอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นถึงคราวที่ต้องเปลี่ยนแปลงอะ มองว่าถึงคราวที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ บางคนดิวอาจจะไปดิวกับพวก ทำไมเรามองเห็นว่าคุณ ดิวกับธาตุไฟธาตุลมราศีกุม ปิดกั้นหัวใจของตัวเองนิดนึงค่ะเขาบอกว่าคุณขอปิดกั้นใจแป๊บนึงก่อนขอพักใจแป๊บนึงก่อนขอหวงสถานะตัวเองก่อนนะคะไม่อยากจะเปิดใจให้ใครต่อให้คุณเปิดใจให้ใครเรามองว่าคุณเปิดแบบกักกักอะนะคะ เรามองว่าคุณเปิดแบบกักกักมากกว่าเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณวิตกกังวลคุณกลัวว่าไม่ใช่กลัวค่ะคุณบอกว่าคุณไม่อยากจะได้แล้วอีกต่อไปแล้วอะค่ะความรักที่ว่ามันไม่ชัดเจนความรักที่ว่ามันมีเรื่องของสถานะการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของสังคมเรื่องของสิ่งคนรอบข้างนะคะ มันก็เลยทำให้คุณมีอคติในเรื่องราวของความรักด้วย ถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวคุณก็บอกคุณก็อยากจะได้รักอะเรามองว่าคุณก็อยากจะได้รักนะแต่เรามองว่าการอยากได้รักตรงนี้คุณอยากจะได้ความชัดเจนก่อนนะคะยังไม่อยากจะพร้อมอ่ะขอเคลียร์พลังงานหัวใจตัวเองด้วยขอเติมเต็มสภาพจิตใจตัวเองอ่ะกลับมาดังเดิมด้วยนะคะเรามองว่าคุณอยากได้อะไรก็ตามที่เติมเต็มชีวิตของตัวเองให้มีสุขอ่ะ เป็นการเคลียร์เรื่องเดิมๆนะคะเรามองว่าคุณอยากจะเคลียร์เรื่องเดิมๆมากกว่า เคลียร์ให้มันหลุดพ้นจากใจให้สนิทก่อนนะคะแล้วไม่มีอะไรที่ว่ามาเป็นนัยยะแอบแฝงในใจที่ว่ารู้สึกขุ่นเคืองเวลามีรักครั้งใหม่ขึ้นมาด้วยเพราะคุณ เหมือนกับคุณเคยล้มเหลวเรื่องความรักมันก็เลยทำให้ มีเพดานนิดนึงในการเลือกคนนะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้นโอเคนะคะนี่คือเรื่องราวของชาววันจันทร์อย่างน้อยๆนะคะ มองว่าความแข็งแรงความแข็งแกร่งในหัวใจของคุณมีขึ้นมาบ้างไหมเรามองว่ามีแหละแต่ทีนี้ว่าคุณอาจจะปิดกั้นสถานะของหัวใจนิดนึงเพราะคุณอาจจะเจอเรื่องราวที่ว่ามันแย่แล้วก็มันถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตอะค่ะเขาบอกว่าชีวิตมันถึงจุดเปลี่ยนแล้วล่ะจริงๆของชาวโสดนะ โอเคนะคะคลิปนี้ของชาววันจันทร์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ